สบายดีทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน คลิปดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นอยู่ที่เมืองไทย มีหลายคลิป มีหลายอย่าง มีหลายๆสิ่ง เยอะมากๆทุกคนที่ว่าเกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทยในแต่ละวัน ทุกคน คลิปนี้บ่าวพิมว่าถ้าว่าคนทั่วโลกเห็นนี้คงจะปลื้มใจและก็ชื่นชมประเทศไทยเป็นอย่างมาก เพราะว่าคลิปนี้ทุกคน คนไทยน้ำใจล้นแผ่นดินจริงๆ บ่าวพิมจะพาทุกคนไปเบิ่งการช่วยเหลือคนทุกข์ยากหรือว่าคนยากไร้ ที่เขาบ่มีข้าวกิน แต่ว่ามีกลุ่มคนหนึ่งแล้วก็อีกตื่มหลายๆคนของประเทศไทยหรือว่าคนไทยนั่นแหละ ทุกคน บ่าวพิมต้องขอขอบคุณคลิปนี้นะ ก็คือชื่อเจ้าของช่องที่ว่าเขาทำคลิปอยู่ใน ตต. นะ ก็ทุกคนก็คือรับทำข้าวกล่อง หรือว่าข้าวกล่อง หรือว่าทำข้าวกล่องนั่นเองนะทุกคน ทุกคนสามารถเข้าไปติดตามคลิปของเพิ่นได้ เพราะว่าเพิ่นจะทำคลิปเกี่ยวกับการช่วยเหลือ แจกข้าว น้ำ ข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็ทุกอย่างช่วยพี่น้องชาวไทย มาทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันเลยว่าสิ่งนี้จะมีหยังแด่นะทุกคน ไป นี่เลยทุกคน ก็คือสิ่งที่ทุกคนได้เห็นนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ว่าเกิดขึ้นอยู่ที่เมืองไทย ที่ว่าคนไทยร่วมแฮงร่วมใจกันช่วยสนับสนุนหรือว่าบริจาคของกินหรืออาหารช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยด้วยกันกับคนที่ว่าทุกข์ยากยากไร้ และคนที่ว่าบ่มีอันจะกินนั่นแหละนะทุกคน เพราะว่าสิ่งที่เขาได้มาช่วยมื้อนี้ก็จะเป็นเรื่องของอาหารนะทุกคน อาหารหลายๆอย่างกันเลย ก็คือเป็นการรับทำอาหารข้าวกล่องแด่ แล้วก็จะเป็นการแบบเป็นอาหารสำเร็จรูปนะทุกคน น้ำดื่ม ช่วยคนยากไร้นะ ซึ่งว่าชื่อตัวหนังสือที่ทุกคนได้เห็นอยู่ด้านหน้านี่ทุกคน ก็คือเขาเขียนว่าแจกข้าวนำขนม 200 ชุด จากคนคนนั้นคนนี้นะ เขาจะเขียนชื่อบอกเลยว่าเจ้าภาพหรือว่าคนที่ว่าช่วยสนับสนุนแม่นไผ เพราะว่าคลิปนี้ทุกคน ที่ทุกคนจะได้เบิ่งต่อไปนี่แหละ หลายๆคลิปรวมกันเลยซะ เพราะว่าบ่าวพิมได้รวบรวมมาเบิ่งนะ เพราะว่าเจ้าของช่องเขานี่ก็จะเป็นคนรับมาบริจาคให้กับพี่น้องชาวไทยผู้ที่ว่าทุกข์ยากนะ แต่นอกจากนั้นก็คือคนที่สนับสนุนก็คือคนไทยด้วยกันนี่แหละ บ่ว่าจะเป็นคนไทยอยู่ในประเทศไทย คนไทยที่ว่าอยู่ต่างประเทศนะ ถึงว่าเขาจะไปอยู่ต่างประเทศ แต่ว่าเขาก็บ่ถิ่มคนไทยด้วยกันนะทุกคน เพราะว่าเขาจะโอนเงินมาช่วยสนับสนุนบริจาคให้กับเจ้าของช่องที่ว่าเขาทำคลิปนี่แหละ มาเป็นสะพานบุญให้ ก็คือแจกข้าวแจกของช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไทยด้วยกันนะทุกคน บ่ให้อึดอยาก บ่ให้อดหิวนั่นแหละ นี่ทุกคน แต่ละคนบางคนก็เป็นครบรอบวันเกิด เขาก็จะ ช่วยให้เจ้าของช่องนี่แหละเป็นสะพานบุญให้ ก็คือบริจาคข้าวของ อาหาร ข้าวกล่อง เครื่องดื่ม ทุกอย่างเลยที่ว่าทุกคนได้เห็นอยู่ในคลิปนี่แหละนะ แล้วก็ FC คนไหนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของบ่าวพิมพ์ อยากจะไปช่วยสนับสนุนหรือบริจาค ก็สามารถติดต่ออยู่ที่ช่องของเพิ่นนี่ได้เลยนะทุกคน ก็คือชื่อช่องว่า รับทำกับข้าว รับทำข้าวกล่องนะทุกคน อยู่ที่แอปของ ตต. นะทุกคน เข้าไปทักหาเพิ่นได้ ถ้าว่า FC คนใดอยากจะช่วยสนับสนุน นี่ทุกคน ก็คือว่าหลักๆก็จะเป็นคนที่ว่าสูงอายุนะ ที่ว่ามารับของ รับอาหาร ก็จะเป็นแบบประมาณนี้แหละทุกคน ตามที่ทุกคนได้เห็น เพราะว่าคนที่ว่าเพิ่นช่วยหลักๆ ก็คือจะเป็นคนที่ว่าทุกข์ยากแท้ๆทุกคน ถึงขั้นว่าเป็นคน บ่าวพิมขออนุญาตใช้คำว่าคนจรจัด คนแบบบ่มีที่อยู่นะทุกคน นอนตามข้างถนนหยังนี่แหละ เพราะว่าในคลิปเพิ่นก็ไปช่วยแบบนั้นแท้ๆนะทุกคน แล้วก็นอกจากนี้นะ คนที่ว่ามารับเขาก็จะรับอะไรอะ รับเลียนแถวกันเข้ามานะคน ต่อแถว ต่อแถว ต่อแถวกันมาแบบยาวๆกันเลย แล้วก็มีคนเยอะมากที่ว่าเขาก็เข้ามาต่อแถวแบบเป็นระเบียบนะทุกคน มารับอาหารกล่อง ข้าวกล่องกัน ซึ่งว่าตามเมนูนี่บ่าวพิมพ์เบิ่งนี่ก็คงจะเป็น หลักๆก็อาจจะเป็นอันเจ้าของผู้ที่ว่าเขาเป็นผู้สนับสนุนบ่ บริจาครีเควสต์มาหรือบ่นะคน แบบชุดนี้ รอบนี้ให้บริจาคแบบเป็นน้ำดื่ม น้ำผลไม้ ข้าวกล่อง หรือว่าทำอาหารอย่างอื่นซี้นะ สลับกันนะ นี่คือที่ทุกคนได้เห็นอยู่ในคลิปนี่แหละนะ เขาก็จะมารับแบบพวกน้ำผลไม้แด่ หลายๆสี มีคนสูงอายุทั้งนั้นนะทุกคน ที่ว่าเพิ่นอาจจะลำบาก แล้วก็ได้มารับเอาอาหาร ข้าวสารอาหารแห้งนี่ทุกคน เพราะว่าอยู่ที่เมืองไทยก็เว้าเรื่องของการช่วยเหลือก็บ่าวพิมขอยกให้เป็นอันดับหนึ่งในใจของบ่าวพิมเลยนะทุกคน เพราะว่านอกจากจะเป็นการช่วยเหลือแบบนี้แล้ว เรื่องของอาหารคนทุกข์คนยากคนจนนี่นะ ก็คือจะมีการช่วยเหลือแบบอื่นแด่นะ ที่ว่าหลายๆหน่วยงานที่คนไทยช่วยเหลือกัน เพราะคลิปนี้ก็ถ้าว่าเผยแพร่ออกไป บ่าวพิมก็เชื่อว่าอาจจะมีหลายๆคนอยากจะมาช่วยสนับสนุนอีกตื่มแฮงหนึ่งนะ นี่ทุกคน หลายอย่างนะที่ว่าเขาได้เอามาสนับสนุนหรือว่ามาช่วยพี่น้องคนไทย ซึ่งว่าจุดบริจาคนี่บ่าวพิมก็บ่ฮู้นะทุกคน <laughs> เพราะว่าเขาจะ อย่างทุกคนสังเกตนี่แหละว่าจุดบริจาคของเพิ่นก็จะอยู่คล้ายๆกับอยู่ข้างกำแพงสีขาวแบบนี้ประจำเลยนะ ที่ว่าคลิปที่บ่าวพิมได้เอามาก็จะอยู่ลักษณะจุดนี้นี่แหละ แล้วก็อีกตื่มข้างหนึ่งก็อาจจะเป็นคลองน้ำที่ว่ามีรั้วเหล็กกั้นอยู่นะทุกคน นี่ แต่ละวันเขาก็จะเขียนป้ายบอกเลยทุกคน ที่ว่าอยู่ด้านล่างนี่แหละ เขาก็จะบอกว่าแจกข้าวน้ำหวาน 100 ชุดนะ ก็คือว่าถ้าว่า 100 ชุดก็น่าจะเป็นได้อีก ช่วยอีกตื่ม 100 ชีวิต ถ้าว่าเป็น 200 ชุดก็อาจจะช่วยได้ถึง 200 ชีวิตนั่นเองนะ ในแต่ละมื้อ นี่ทุกคน ซึ่งว่าภาพบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสุข ความอบอุ่นที่ว่าทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนำบ่าวพิมนี่แหละ การช่วยเหลือแบบนี้ก็หลายคนถ้าว่าได้ FC ทุกคนที่ว่าอยู่เมืองไทยก็อาจจะเห็นเป็นความเคยชินไปแล้วบ่ทุกคน แต่ว่าบ่าวพิมว่าการช่วยเหลือคนจำนวนหลายๆแบบนี้แล้วเขาช่วยประจำเลยนะทุกคน อยู่ในคลิปที่ว่าบ่าวพิมได้เอามานะ บ่าวพิมก็ต้องขออนุญาตนะทุกคน ขออนุญาตเจ้าของคลิป เพราะว่าเพิ่นได้ทำคลิปแบบนี้นะเยอะมาก ลงแทบทุกวันเลยทุกคน แสดงว่าเขาช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยนี้ทุกวันแน่นอนนี่ทุกคน หลังจากได้รับข้าวกล่องแล้วก็จะมานั่งทานกันอยู่ข้างถนนแบบนี้เลยนะ ข้างคลองน้ำ คือที่ทุกคนเห็นนี่แหละ ก็คือแบบได้มาปุ๊บเขาก็จะมากินปั๊บนะ บ่าวพิมสังเกตว่าเขาค่อนข้างจะหิวนะทุกคน หิวเยอะ หิวมากๆเลยแหละ ในนี้ก็แจกข้าว น้ำ แล้วก็ขนม 50 ชุดนะ สนับสนุนโดย ตึ๊ดๆๆๆ ตามนี้เลยทุกคน เพราะว่าทุกคนที่ว่าเข้าไปสนับสนุน เจ้าของช่อง เจ้าของคลิปเพิ่นก็จะบอกชื่อคนสนับสนุนนะว่ารอบนี้นี่เป็นการสนับสนุนจากใครคนไหนนะ เพื่อจะได้ให้ทุกคนได้เข้ามาเบิ่งคลิปเนี่ยฮู้นะ อันนี้ก็จากคุณปาพนาหยังจักอย่างบ่ทุกคน ถ้าพิมอ่านผิดขอโทษนะ นี่เขาก็จะรับแบบอันนี้ก็น่าจะแม่นมีข้าวเหนียวเลยนะทุกคน ข้าวเหนียว ข้าวกล่อง อาหาร แล้วก็ขนม ตามที่เพิ่นบอกหั้นแหละ แจกข้าว นม แล้วก็น้ำ ขนม 50 ชุด คนที่มารับก็ประมาณนี้เลยทุกคน ถ้าว่าเป็นกลุ่มคนเก่า บ่าวพิมก็ว่าอาจจะแม่นคนเก่าแล้วก็คนใหม่เด้นะ สลับกันไปมา นี่เลยทุกคน ถ้าว่าผู้ใดอยากจะไปร่วมสนับสนุน หรือว่าเป็นอีกตื่มส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องคนไทยด้วยกันนะ เพราะว่าคลิปนี้บ่าวพิมก็อยากจะเผยแพร่ไปให้คนทั่วโลกและได้ฮู้เลย นี่ก็เป็น น่าจะแม่นดาราบ่ทุกคน ที่เขาเขียนว่าไทยสนานนท์บ่ทุกคน ที่ว่าเพิ่นได้ช่วยสนับสนุนในครั้งนี้นะ ตามที่ทุกคนเห็นแหละ มีน้ำ แล้วก็ข้าวกล่อง หลักๆก็จะเป็นข้าวกล่องหั้นแหละนะ ข้าวกล่องหลายๆชุดกันเลยนะ นี่ก็เป็นประมาณสัก 100 ชุดนะทุกคน 100 ชุดก็ช่วยเหลือได้อีกแล้วตื่ม 100 ชีวิตในแต่ละมื้อ นี่ทุกคน บางคนก็อาจจะเป็นคนที่ว่า เขาเอิ้นยังไง คือท่านนี้นะทุกคน ที่ว่าเพิ่นนั่งทานข้าวเนี่ย ก็เพิ่นอาจจะเป็นคนคล้ายๆกับคนพิการนี่แหละ เพิ่นก็นั่งกินข้าว แล้วก็เจ้าของคลิปเพิ่นก็ลักถ่าย แอบถ่าย <laughs> ก็ตกใจนะทุกคน มันก็ขอบคุณ ยกโป้ให้ ขออีกตื่มกล่องหนึ่ง ประมาณนี้แหละ เพิ่นก็ได้ลุกมาเอานะ ได้ลุกมาเอาข้าวกล่องอีกตื่มกล่องหนึ่ง ซึ่งว่าจุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ว่ามีคนทุกข์คนยากหลายใช่ไหมทุกคน หรือคนจนนะ เพราะว่าพิมเบิ่งแล้วคือว่าค่อนข้างที่จะเห็นอันน่ะ คนที่ว่านอนข้างถนนเยอะเลยนะ ที่เห็นเสื้อผ้าเขากองๆไว้ในคลิปนี้นะทุกคน นี่ภาพบรรยากาศคนเยอะมากทุกคน หลายหลายร้อยคนเลยที่ว่ามารับแต่ละวัน แต่ว่าตามเบิ่งสภาพ ตามเบิ่งคลิปแล้วทุกคน ตามเบิ่งคลิปแล้วพิมว่าเขาน่าจะแม่นแจกๆช่วงตอนช่วงเย็นนะ ช่วงเย็นใกล้จะมืด เบิ่งจากในคลิปนี้แหละ เพราะว่ามันอากาศจะบ่ฮ้อนหลาย นี่ก็คุณแม่เพิ่นก็ได้มารับ เพิ่นก็สัมภาษณ์ก็ดีใจ ขอบคุณที่ว่าได้สนับสนุนข้าวกล่องให้กับเพิ่นนะ ก็ถือว่ากินอิ่มหนึ่งมื้อกันไป มื้อใหม่มาก็สามารถมารับได้ แล้วก็อยู่ในคลิป เจ้าของคลิปเพิ่นก็จะพยายามแนะนำคนที่ว่ามารับข้าวกล่องนี่ตลอดนะทุกคน รับของบริจาคนี่ตลอดว่า ถ้าว่ากินแล้วเราอยากให้รักษาความสะอาดช่วยกันกับทุกคนนะทุกคน รักษาความสะอาดช่วยกัน เจ้าของคลิปเพิ่นจะบอกเน้นย้ำแบบนี้ตลอดเลย เพราะว่ากินแล้วต้องถิ่มใส่ถังขยะ บ่ว่าเป็นถุงพลาสติก กล่องโฟมหยังประมาณนี้แหละ แล้วก็ขวดน้ำดื่ม เพราะว่าผู้ช่วยเพิ่นก็ช่วยอย่างเต็มใจ แล้วผู้กินแล้วก็กินแล้ว แล้วก็ต้องแบบรักษาความสะอาด แบบนี้แหละนะทุกคน ประมาณนี้แหละกับสิ่งที่บ่าวพิมอยากจะมาเผยแผ่ อยากจะให้คลิปนี้เห็น คนทั่วโลกได้เห็นนะ กับน้ำใจของพี่น้องชาวไทย ถึงจะทุกข์ยากส่ำเพียงใดก็บ่ยอมถิ่มกันนะ ขอบคุณทุกคนหลายๆ ถ้าว่าผู้ใดสนใจอยากจะเอาของไปบริจาค หรือว่าเอาอาหารไปบริจาค ก็สามารถทักหาเพิ่นได้ อยู่ในช่องของรับทำกับข้าว รับทำข้าวกล่อง บ่าวพิมก็จำชื่อบ่ได้นะคน โอเคนะคน ขอบคุณทุกคนหลายๆ แล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อ กับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นอยู่ที่เมืองไทย บ่าวพิมพร้อมที่จะเป็นอีกตึมช่องทางหนึ่งในการช่วยโปรโมท ขอบคุณหลายๆเด้อ